I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you. I never make promises, 'cause I don't keep them.
เดี๋ยวตกปลาตกปลา
I already miss you.
ตก ปลา เอาไวเลยปลาเต็มลังเลย
I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you. I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you.
สวัสดีครับ ผมไต๋โทนี่บอยนะฮะ วันนี้นะครับ จะมารีวิวเรือฮะ ก็มีน้าๆคอมเมนต์เข้ามาครับ หลายๆท่านเลยครับว่าให้ผมรีวิวเรือ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะฮะว่าเรือผมกว้างเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ความจุกี่คนแล้วคำถามยอดฮิตเลยนะฮะ มีห้องน้ำไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันครับเรือล้านทะเลซีฟู้ดของผมฮะอาจจะไม่ใช่เรือหรูหราเรือนอกเรืออะไรนะฮะแต่รับรองมาแล้ว มีความสุขแน่นอนครับ เดี๋ยวไปคอยติดตามมันฮะ
ก็เริ่มจากห้องน้ำเลยนะฮะ ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำแบบปั๊มนะครับ ปั๊มเรือสปีดโบ๊ทโดยเฉพาะนะฮะ ตั้งแล้วก็ปั๊ม ปั๊มก็จะดูดออกนอกเรือไปนะครับ ก็ไม่ได้ห้องน้ำหรูหราอะไรมากนะครับ แต่ใช้ได้แน่นอนครับ ลงมาอยู่ท้องเรือข้างล่างนะฮะ นี่ก็ห้องไตครับ ห้อง ห้อง พวงมาลัย เก้าอี้อะไรก็อยู่ตรงนี้ครับ control ก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมดฮะ ส่วนแดงๆเนี่ยก็คือที่นั่งที่นอนอะไรก็อยู่ตรงนี้ครับ วางของ ก็อยู่ในร่มใต้หลังคาเนี่ยฮะ ครับ ก็เป็นสองเครื่องยนต์นะฮะ ฮอนด้า สองร้อยยี่สิบห้าแรง สองเครื่องยนต์ฮะ แล้วก็กระบอกปักคันเบ็ดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ข้างหน้าอีกประมาณ หก เจ็ด ด้านข้างอีก หก ก็โอ้ก็ประมาณ ยี่สิบ นะฮะ ยี่สิบ กว่าได้ครับ เรือก็เป็นเรือขนาด สามสิบสอง ฟุตนะฮะ กว้าง สาม เมตรครับ เป็นเรือไฟเบอร์นะฮะ ก็มีถังแช่ปลาแช่น้ำฮะ ถัง สองร้อย ลิตรครับ แล้วก็มีถังแช่น้ำดื่มแยกนะฮะ ไอ้ถังเหลืองๆนั่นไม่ใช่นะครับ ถังเหลืองถังส่วนตัวฮะ มีสมอเป็นสมอไฟฟ้านะฮะ แล้วก็บนหลังคาที่เห็นเป็นไฟสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนั่นก็คือไฟ แอล อี ดี ไว้ตกหมึกหาเหยื่อกลางคืนครับ รับตกหมึกด้วยฮะ มีเครื่องปั่นไฟนะครับ เครื่องปั่นไฟแยกฮะ นี่ครับ ก็ตัวเรือคร่าวๆอาจจะดูสกปรกนิดนึงครับ เพราะว่าเรือลงไม่ได้ซ่อมบำรุงมาเป็นปีแล้วครับ ก็ใช้ยาวๆเลยฮะ ก็นี่ฮะ ก็มาช่วยกันทำความสะอาดท้องเรือกับลูกนะฮะ มาล้างมาขูดเพรียงครับ เตรียมพร้อมที่จะออก สำหรับนานาท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาในเอ่อ เฟซบุ๊ก โทนี่บอย หรือเพจเรือล้านทะเลได้เลยนะครับ เอ่อ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หนึ่ง ครับ เอ่อ โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะ ยินดีบริการนะครับ สวัสดีครับ